สวัสดีครับสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามาตกปลาเล็กนะครับด้วยชุดอุปกรณ์ tanago นะ ดูสภาพหมายครับ ประมาณนี้นะครับ แม่น้ำนะครับ บริเวณนี้เป็น เขาเรียกว่าเขื่อนท่าตูมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตกกันเลยนะครับเตรียมอุปกรณ์นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณ ห้าโมงแล้วนะครับ เริ่มมืดแล้วนะครับเดี๋ยว ภาพไม่สวยนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็เหยื่อ แล้วก็ วันนี้นะครับผมจะมาทดสอบคันใหม่นะครับ ตัวนี้นะ หนึ่งจุดแปด นะครับวันนี้ คันโคโค่นะครับ โคโค่ หนึ่งจุดแปด นะ นี่ครับ สวยนะครับ หนึ่งจุดแปด มาดูกันว่า จะมีผลงานไหมนะครับ อาจจะแข็งๆหน่อยนะเพราะว่าจะเอามาตกกุ้งด้วยครับอันนี้ ผสมเหยื่อก่อนเลยครับเพื่อไม่ให้มีการเสียเวลานะ ผสมเลยนะครับ อืม คนมันให้ให้ทั่วให้เข้ากันนะครับ ได้ที่แล้ว ตัวปิดเหยื่อเรา ใส่ นะครับ เรามาเตรียมตัวนี้กันบ้าง ชุดใส่หน้านะครับ วันนี้ใช้สายใหญ่หน่อยนะเพราะว่าคันแข็ง มาดูกันครับ ได้นะครับ เริ่มตกกันเลยนะครับผม เอาแล้วครับ มาแล้วครับผมเต็มแรกครับ เอาแล้วครับมาอีกแล้ว เป็นปลาตะเพียนหางแดงนะครับ เอาแล้วครับตัวนี้อุ้ย โอ้ย ใสอยู่นะโอ้โหปลาตะเพียนหางแดงล้วนนะครับลูก มาแล้วครับมาแล้ว แดงไหน มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ย ไปแล้วครับไปแล้วครับตัวนี้โอ้ย สวยเลยครับตัวนี้ โอ้โหสวยๆเลยนะครับ มาแล้วครับผม มาแล้ว ปล่อยนะครับผม